สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft แต่ว่า mob ทุกตัวกลายเป็นขนมเค้กกินได้กันนะคะ จะเป็นยังไงถ้าอย่างนั้นแล้วเข้าไปใน map กันเลยจ้า ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวช่วงแรกๆนะคะ เราก็จะเล่นแบบ Survival กันไปก่อนเนาะ
ว้าวปราสาทใครนะสวยจุงเจ้าหญิงแสนสวยครับพี่เคนมาแล้ว
ปราสาทเจ้าหญิงขนมหวาน
โอ้ว้าวอุ๊ยอ้อมีน้องแกะด้วยอะพี่เคนอยากได้ขนแกะจุง
ต้องรีบไปตัดไม้ก่อนละโอเค
เดี๋ยวเขาอ้อมเดี๋ยวจะมืดกันนะตัดเลยตัดเลยตัดเลย
เดี๋ยวเขาขอตัดไม้ก่อนนะ ไม่เป็นไรเป็นไร เรื่องมืดไม่ใช่ปัญหาพี่เคน เพราะว่าแถวนี้แกะเยอะ
ทำไมอ่ะ อ่าเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
แต่ว่าในแมปนี้มันมีเค้กด้วยนะ
ฮะจริงเหรอ
ใช่ ม็อบทุกตัวกลายเป็นเค้กหมดเลย
เฮ้ยอ้อมจะทำขนมเค้กให้พี่เคนกินอีกแล้วเหรอวันนี้
ไม่ต้องทำหรอกพี่เคนนี่เลย
อ้าวมาจากไหนอ่ะ
เดี๋ยวผ่าเค้กให้กิน
ฮะไหนอะขนมเค้กอ่ะ
<laughs> นี่ไง เดี๋ยวตัดเค้กให้กิน
เฮ้ยนั่นมันน้องแกะ
นั่นแหละ นี่ไง
อ้า
ผ่าเค้ก
อะไรอะโอ้เห็นจากระยะไกล อ้อมโหดร้ายอะผ่าแกะครึ่งซีกเลยเหรอ
เฮ้ย ช็อกโกแลตเค้ก เฮ้ยพี่เคนมีบัฟด้วยอ่ะ เค้กมีบัฟด้วยเฮ้ยแล้วน้องหมูล่ะ
โอ้ยังโหดอะ
เฮ้ยต้องลองดู โอ้โห คนละไส้กันด้วยอ่ะ ดูดิ
เอาอีกแล้วเหรอ
คนละรสชาติกันเลยอ่ะ
น่ากลัวจุง
<laughs> แล้วน้องวัวล่ะไหนดูดิอ๋อฮะมาเป็น layer เลยอ่ะ
โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าเค้กสดๆจากไร่
เฮ้ย เค้กสดๆจากตัวฟาร์ม <laughs> เฮ้ย
<laughs>
น้องไก่ ดูดิ ผ่าครึ่งตัวเนี่ย อุ้ยน่าสงสารน่ะ แต่ว่าน่าอร่อยนะ
เดี๋ยวกันจะสงสารแล้วจะอะไรกันแน่นี่
เฮ้ย มัน drop เค้กมาให้ตั้งหลายชิ้นน่ะ เฮ้ยลามาพี่เคน
อุ้ย ใช่แล้วลามะอ้อมลามะกินได้ไหมอะ
มันกินได้ทุกตัวนั่นแหละ
หาจริงดิ
แต่ว่าจะเป็นเค้กรสอะไรเท่านั้นเอง
อ้า
รสไม่ซ้ำกันด้วยนะ
อุ้ยคาราเมลปะเนี่ย
เฮ้ย สีคล้ายๆเลยอะ ซอคาราเมลช็อกโกแลตเค้ก
ว้าวน่ากิน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแกสีดำ ลองดูดิ รสเดียวกันเปล่าวะ เฮ้ย รสเดียวกัน รสช็อกโกแลต
อ่า แกะช็อกโกแลต
เอ้ย ของมันจะเต็มตัวเลยวะเนี่ยพี่เคน
เฮ้ย Enderman อ้อมระวังนะ
เฮ้ย ไม่ทันน่ะ อยากได้ Enderman อยากรู้ว่าจะเป็นเค้กรสอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอยากรู้อ้อมยังดาบไม้อยู่เลย เดี๋ยวก็ตายหรอก
อยากกินเค้กมังกร
เฮ้ยแล้วพี่เคนลองผ่าอ้อมครึ่งหนึ่งได้ป่ะ
เอ้ย ได้เฉพาะม็อบพี่เคน
อ๋อเหรอว่าแย่จุง
ถ้าเราเป็นด้วยก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะ
อันนี้กล่องครับไป
อันนี้เราผ่ากันเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวก็จะอัปเกรดอุปกรณ์ก่อนเนาะ เป็น pickaxe หินนะคะ เอาล่ะ เราต้องการหินมาทำเตาเผา เพราะว่ารู้สึกว่าต้องหาพวกล่าเหล็กด้วยเนาะ
แล้วอย่าลืมของพี่เคนด้วยนะ
เพราะว่าเราจะไป fight กับ monster ได้เลยพี่เคนรอแป๊บนึงนะชุดเกราะใช่ปะ เราต้องไปหาเหล็กกันก่อนนะ
ใช่แล้วอุ้ยต้องหาอย่างเยอะเลยนะเนี่ย
ถ้าเราอยากจะกินเค้กพวก monster เนี่ย เราก็ต้องนี่เลย อัปเกรดอุปกรณ์กันนะ ไปสู้กับพวก monster ว่าจะได้เค้กนะคะ เป็นรสชาติอะไรมากินกันเนาะ เฮ้ย แล้วก็มี buff ด้วยนะ
ที่สำคัญนะเราต้องใช้ดาบผ่ามันด้วยนะใช้มือต่อยมันไม่แยกออกมานะอ้อม
ใช่ ต้องใช้มีดหรือว่าดาบผ่าเท่านั้นแหละ ถึงจะเป็นเค้กนะ
โอ้ดูสิเหล็กเต็มเลย
ถ้ามันตายถึงจะกลายเป็นเค้กให้เรานะผ่าครึ่งเลยนะ
<laughs> โหดอะอ้อมนี่มันซามูไรญี่ปุ่นปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องมานั่งทำเค้กเลยนะอยากกินเค้กอะไรก็แบบว่าไปข้าวเลยอ่ะ
โอ้ยอยากกินแล้วซอมบี้อ่ะ
เอ้ยเขาอยากกินเค้กรสมังกร
อ้าวอุ้ย
dragon น่ะ dragon น่ะ
น่ากินนะเนี่ยอืมแค่พูดก็หิวแล้ว
เฮ้ยเค้กจนป่าก็น่ากินนะ
เออนั่นดินั่นดิรสชาติจะเป็นยังไงกันนะ
แล้วเค้กปลาโลมาก็น่ากินนะ
<laughs> นี่ที่คุยไปคุยมาเริ่มสิบแปดบวกขึ้นไปเรื่อยเริ่มน่ากลัวเนี่ย
เอาเราต้องกินให้ครบทุกรสชาติดิ
<laughs> อ้าไม่เอา
เอ้ยเดี๋ยวกันตอนนี้เราต้องเผาเหล็กกันก่อนเนาะโอ้หาเหล็กมาได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> นี่ที่พี่เคนก็มีนะไปใส่เตาแป๊บ
เฮ้ยพี่เคนค่ำแล้วเดี๋ยวทำเตียงก่อน
เร็วเข้าอ้อมเร็วเข้า
อ๋อเอาสีเหลืองอะสักหนึ่งเตียงดีกว่าเนาะ
เดี๋ยว creeper มานะบ้านบึ้มเลยนะ
เอาไม่อยากกินเค้ก creeper เหรอ
ไม่เอาว่ามันจะบึ้มก่อนดิอ่านอนแป๊บ
มีเค้กแพนด้าด้วยนะ
<laughs> เฮ้ยมันจะตะปบเราตายก่อนไหมเฮ้ยนั่นไงอ้อมโจทย์มา
เอาหน้าไม่หรอกนะ มาแล้วเค้กซอมบี้
มาแล้วจะกินแล้ว
มาตัดเค้กหน่อยเร็ว
มาให้กินซะดีๆ
มาแล้วมาแล้วขอชิมหน่อย
<laughs> นี่ปักท็อตแป๊บอ่า
ว่าเนื้อของนายจะเป็นยังไงโอ้ย
อุ้ยน่ากินจุงอะไรราสเบอร์รี่เหรอ
ท่าทางจะเป็นรสราสเบอร์รี่ปะ
ว้าวดูสิมีชีสเค้กด้วยเนี่ยเอ้ยไม่ก็
เฮ้ยมาก็ดีดิสเบียงนี่วันนี้ได้กินเค้กกันตัวตันเลยนะเนี่ย โอ้แบล็คเบอร์รี่เค้ก
น้ำหนักขึ้นแน่ๆเลยวันนี้
วันนี้มีแต่เค้กหาอาหารในทุกที่เลยนะทุกที่ที่เป็นม็อบนะคะจะกลายเป็นเค้กหมดเลยโอเคตอนนี้ก็เผาเหล็กกันไปก่อนเนาะได้เหล็กมาแล้วค่ะโอเคทำครับชุดเกราะกันก่อนเนาะ
แล้ววันนี้เราก็จะไม่อดตาย
เพื่อความปลอดภัยของเรานะอยากจะกินเค้กที่อันตรายเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าลงทุนกันหน่อยเนาะโอเคแล้วก็เอาดาบเหล็กดีกว่านะคะโอเคเดี๋ยวใส่ชุดเกราะกันนะเรียบร้อยไปพี่เคนพร้อมยัง
ฮะเดี๋ยวยังไม่พร้อมขาแป๊บ
เอาเร็วดิเฮ้ยเขาเอาเหล็กให้แล้วนะ
โอเคโอเคใจเย็นก่อนอ่า
โอ้โห
วันนี้จะกินอะไรกันดีนะ
เค้กกันไฟ
โอ้แต่ละอันพับก็แต่ละแบบอ่ะเนี่ย
ใช่แบบว่า buff ไม่น่าจะแบบว่าเหมือนกันทั้งหมดนะ
เฮ้ยต้องลองกินบ้างแล้ว
buff มันน่าจะแตกต่างกันออกไปนะแต่ละตัวนะอย่าไปกินเค้กรสอื่นจะแย่อยู่แล้ว
<laughs> สยองอ่ะอ้าวยิ่งคุยยิ่งสยองอ่ะนี่มาอะไรกันล่ะเนี่ย
เราไปกินเค้กชาวบ้านกันดีปะ
เดี๋ยวก่อนนะขนก็ไม่เว้นหรอกอ้อมอุ้ยอ้อมนี่มันเป็นซอมบี้ชัดๆเลย
เอ้ยไม่ใช่ก็อยากชิมไงเฮ้ยมีเค้กโกเลมปะเนี่ย
ไปแค่พูดก็หิวละ <laughs> ไปไปกินใครกันเนี่ยรอบนี้
ปะออกเดินทางกันก่อนนะ
อุ้ยนั่นไงหมู่บ้านมีชาวบ้านให้กินไหม
เฮ้ย Enderman
เฮ้ย Enderman นี่นะขอกินหน่อยครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป Enderman เอาเฮ้ย
เฮ้ยหล่นไปละเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาเฮ้ย
เฮ้ยได้กินแล้วงานเนี้ย
เอาแล้วจัดเลยจัดเลยจัดหนักเลย
เฮ้ยอืมเดี๋ยวเหนียวเหนียวเหนียว
เฮ้ยจะเป็นเค้กรสอะไรอ่ะพี่เคน
เฮ้ยก็เค้กรส Enderman นะสิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิมัน <laughs> มันโจมตีข้างหลังมันชอบเข้ามาแทงข้างหลังเนี่ย
<laughs> บอกยังให้ก็ไม่ได้กินหรอกอ่ะนั่นไงตายแล้วเอ้า
มันชอบมาตุยหลังอ่ะไหนดูดิเฮ้ยดูดิได้เค้กรสชาติใหม่อ่ะเชอร์รี่เค้ก
<laughs> ฮะได้เค้กรสเชอรี่เหรอว้าว
อ๋อหน้าตาอย่างนั้นนะเป็นเชอร์รี่เหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ยโจมตีแรงเอาล่ะหาเป้าหมายต่อไปกันดีกว่านะ
<laughs> อุ้ยหมู่บ้านนี้ล่ะน่าสนใจนะ
เป้าหมายต่อไปก็คือชาวบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะชาวบ้านอ้าวโอ้โห
โอ้โหผ่าครึ่งเลย
หาครึ่งเลย
เฮ้ย รอ drop รอ drop โอ้ตัดมาให้เสร็จเลยดูดิ
รสอะไรชาวบ้านเนี่ย
สตรอเบอรี่เค้ก
อ๋อชาวบ้านที่รสสตรอเบอรี่
เฮ้ยรสไม่ซ้ำกันนะขอบอก
อุ้ยนั่นไงโกเลมอ้อม
เฮ้ยจัดเลยจัด golem เลย
ลองเลียสิรสอะไรเนี่ยรสเหล็กวะ
น่าจะรสเหล็กอะรสวานิลาปะ
เฮ้ยต้องลองผ่าถึงจะรู้
เฮ้ย butter cake ก็น่ากินนะ
เขาอร่อยที่ไส้ใน
อ๋อไส้ในใช่เปล่าได้เลยได้เลย
สอดไส้อยู่ข้างใน
เดี๋ยวกันนะมันหนาเหลือเกิน
อือหือมาแล้วโอ้โหอลังการ
โอ้ย โอ้ดูดิ layer ตั้งหลายชั้นน่ะ
เค้กอะไรอ้อม
เฮ้ยพี่เคนมันคือเชอร์รี่เค้ก
โอ้ว้าวโกเลมรสเชอรี่อ่ะนี่อ้าวเฮ้ย
เอาไปซะแล้ว
เอ้าทำไมน้องแมวผ่าไม่ได้อ่ะ
ทำไมแมวลอยฟ้า
ลองใหม่ดิอ้าวเฮ้ย
ไปแล้ว
ถ้างั้นเราจะกินน้องแมวยังไงเนี่ยอ้อมอ้อมฝั่งนู้นน่ะมีน้องแมวอีกตัวนึงอ่ะไปลองดิ
ฮะจะไปลองอีกทีดิ
อยู่ใต้หลังคาเนี่ยนะมันไม่น่าจะไปไหนได้นะเนี่ย
แต่ว่าไม่เป็นไรพี่เคนเรามีหลายเป้าหมายวันนี้น้องแมวเหมียวเอา
อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวก่อนทะลุหลังคาเลยเหรอ
มันบั๊กปะเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
สงสัยมันจะบั๊กอะ
ถ้างั้นน่ะ
เราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า
อุ้ยข้างหลังหมู่บ้านอ่ะอ้อมดูดิ
นี่เลยสุนัขจิ้งจอก
ว้าวครบเครื่องเลยแถวเนี้ย
อันนี้ดิ จะเป็นเค้กว่าอะไรเจ้าสุนัขจิ้งจอกโอ้ย
อือหือ รสคาราเมลป่ะ
ดูสภาพมันนี่เอ้ยรสคาราเมลอันเดิมเลยอะกับของลาม่าพี่เคน
โอ้โหงานงอกละอ้อมหิวคนเล่นหิวกินอะไรดี
นั่นไงน้องหมาป่า
โอ้ยนั่นไงหมาป่าไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วตัดเค้กตัดเค้ก
ผ่าเลยผ่าครึ่งเลยอือหือ
เฮ้ย อุ้ยเหมือนราสเบอร์รี่เลยอะ
โอ้ว้าวน้องหมารสราสเบอร์รี่
หรือว่าบลูเบอร์รี่อะเฮ้ยน่ากินนะพี่เคน
หิวแล้วอ่ะหิวจริงๆนะเนี่ย
เก็บแต้มเก็บแต้มก่อน
โทรสั่งอาหารแป๊บโอ้ยนั่นไงโจร
เอาละ มาถึงรังโจรกันแล้ว
เอาเลยต้องชิมหน่อยแล้วชิมโจรหน่อยเอ้ย
โอ้ยเอาเลยพี่เคนพาเลยพาเลย
คุณโจรขอโทษนะครับ ขอชิมหน่อยรสชาติอะไรอ่ะ
โอ้ยพี่เคนดูสภาพมันตายดิโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอ้อมไปแล้วโกยครับโกย
โอ้ย เพนแล้วเพนเพนก่อน
รออะไรล่ะครับตามมาทั้งบังแล้ว
โอ้ยเฮ้ยมันตามมาแล้วพี่เคนหนีก่อนแล้วเพนก่อนแล้วเพนก่อนแล้วเพนก่อน
โอ้ยอ้อมโกยเร็วโกยเร็ว วิ่งเลยวิ่งเลยจะหยุดวิ่งนะ
โอ้ย เค้กไว้แอปริคอต
หาจริงดิ
ฮะโจรมาให้เค้กแอปริคอตเรา
โอ้โหของแพงนะเนี่ย
เฮ้ยหรูอะไฮโซอะ
แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> ยังไม่ใช่เวลาดีใจอ้อมมันตามมาแล้ว
ไม่ใช่เวลากินใช่เปล่าเฮ้ยน้องกระต่ายไฮดี้มันเค้กรสอะไรอะเฮ้ยรสซ้ำปะวะ
เฮ้ยจะแวะอีกนะเนี่ย
เอาดิมันจะกระต่ายนิดนึงเฮ้ย
มาแล้ว
lemon cream cake
โอ้ยรถใหม่ด้วยอ่ะ
รสมะนาว
เดี๋ยวก่อนอ้อมมันตามมาแค้นฝันหุ่นมากเลยเนี่ย
รสเลมอน เฮ้ย อย่างนี้ต้องพา
พาเลยพาเลย
มาแล้วพี่เคมาช่วยกันหน่อยแล้ว
ผ่าครึ่งนะ
ผ่าครึ่งโจรเลย
มาแล้วพระเอกมาแล้ว
มาดูไส้หน่อยมันดีรสชาติมันจะซ้ำกันเปล่าอ่ะ
นี่นะนี่นะนี่นะนี่เคล็ดวิชาผ่าขาดครึ่ง
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยพี่แค่ดูสภาพมันดิ
หงายเงือบไปทีเดียว
แยกทางกันเดินโอเค
ขาซ้ายไปทางขาขวาไปทางเลยนะ
ไม่เป็นไรเราเอาแค่นี้ก็พอเนาะรู้สึกว่าเค้กเต็มตัวแล้วอะแล้วก็ต่อไปไปดูหมีเขากันดีปะ
อ่าไม่มีขาด้วยแถวนี้
มีดิมันต้องมีดิ
นี่ไงทางนี้นี่นี่ภูเขาน้ำแข็ง
ไหนไหนเจอหมีขาวยัง
นี่นี่ข้างหน้านี่แถวแถวนี้ต้องมีแน่ๆเลย
อุ้ยกระต่ายให้เค้กเชอร์รี่เออมันน่ากินดีเนาะเห็นแล้วหิวเลยอ่ะ
เรากินได้ทุกอย่างเลยเนาะ
เฮ้ยพี่เคนเสร็จแล้วเราไป เอส แอนด์ พี กันดีปะ
เฮ้ยนั่นดินั่นดิกำลังหิวเลยอ้อมรีบไปก่อนมันจะปิดนะ
ไปซื้อเค้กของ เอส แอนด์ พี ดีไหม
กินทั้งฟอร์เลยนะวันนี้กินให้หมดเลยนะ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวไขมันขึ้น
<laughs>
เบาหวานน้ำตาลไขมันขึ้น
นั่นไงเจอแล้วคุณหมีขาว
มาแล้ว
ขอกินหน่อยครับ
ใครอ่ะ เอ้ยเค้กอะไรสีขาวเนี่ยไหนดิเจ้าหมีน้อย
รสวานิลาเปล่า
ขอ drop เค้กหน่อยดิอ๋อหอ
โอ้โห
หารสอะไรเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ย มันซ้ำปะเฮ้ยไม่ซ้ำบลูเบอร์รี่เค้ก
โอ้ว้าวเค้กรสบลูเบอร์รี่
เฮ้ยน่ากินน่ะ
โอ้ยน่ากินทุกอันเลยเนาะ
ใช่ไปแล้วจ้า
<laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมันมีลูกนะ <laughs> ก็โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็แบบว่าเดินทางมาไกลแล้วเนาะยังไม่เจอตัวใหม่ๆนะคะถ้างั้นเราก็จะเปิดเป็นโหมด Creative เลยเนาะเปิดเป็นโหมด Creative นะคะหยิบไข่มา spawn เลยดีกว่านะ
มาตัวแรกเลยนะเอาละนะฮึบนี่แพนด้า
เอาเลยแพนด้าให้ดูดีน้องแพนด้า
แพนด้ารสอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยรถ rainbow
อุ้ยรสเรนโบว์ว้าวจริงดิ
เฮ้ย
อุ้ยน่ากินน่ะ
ไหนดูดิ rainbow cake
โอ้สวยสวย้
โอ เค้กรส rainbow ค่ะ
มาต่อไปนี่คุณนกปลาคอ
แล้วก็นกแก้วล่ะโอ้ย
โอ้โห ดูดิ
ดูผ่าครึ่งดิ
เฮ้ยเอาหน่อยตัวดิรสเดียวกันป่ะ
เป็นบลูเบอร์รี่เค้กอ่ะเฮ้ยดิเฮ้ยคนละรส
เฮ้ยคนละรสด้วยเหรอโอ
ใช่นี่ช็อกโกแลต้ปะ
แต่ละสีก็แต่ละรสนะนี่
อ๋อหิวเค้กแล้วอ่ะ
เอาละตัวต่อไปนะฮึบน้องผึ้ง
เฮ้ยน้องผึ้งลองผ่าครึ่งดิ
เป็นไงมั่ง รสอะไรฮันนี่ป่ะ
เฮ้ยดูดิเฮ้ยผึ้งยังโดนผ่าครึ่งเลยอ่ะเฮ้ย coffee and walnut cake
โอ้โหรสกาแฟมาจากไหนเนี่ย
เค้กรสกาแฟแล้วก็แมวเหมียวไหนดิไหนดิ
<laughs> แล้วก็น้องแมว โอ้โหขาดครึ่งอะ
ผ่าครึ่งซีกเลยเห็นปะ
<laughs> ยังโหดน่ะ
สตรอเบอรี่เค้กอันนี้ซ้ำแล้วเนาะ
อุ้ย อันนี้ก็น่ากินนะแล้วก็นี่น้องวัว
เอ้ยเจ้าวัวแดงไหนลองดิเฮ้ยเค้กรสช็อกโกแลต
เฮ้ยเดี๋ยวเห็ดร้อย
เห็ดลอย
<laughs> ดังนั้นน่ะต่อเลยนะต่อเลยยาวๆไป
เอาตัวต่อไปก็ได้พี่เคน
นี่น้องม้า
น้องม้า
มาแล้ว
ให้ดูดิน้องม้าจะให้เค้กรสอะไร
โอ้โหอะไรเนี่ยรสกาแฟปะ
เฮ้ย รสอะไรอ่ะมีสอง layer เฮ้ยรสเชอร์รี่เค้กเหรอ
อ๋อรสเชอรี่อุ้ยน่ากินอีกแล้ว
อันนี้เคยกินแล้วนะ
มาต่อเลยต่อเลยนี่คราวนี้เป็นลา
ลองดิรสชาติมันจะเป็นไงเนี่ยเฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ยช็อกโกแลตอ่ะ
<laughs> โอ้ยช็อกโกแลตชิพ
เฮ้ยช็อกโกแลตเฉยๆไม่ใช่หรอ
มามาตัวต่อไปนี่ด้วย
ปลาปักเป้าโอ้ย้
โอ ผ่าขาดครึ่งเลยเหรอ
ปลาปักเป้าผ่าครึ่ง
โอ้ยดูดิสีเหมือนไอติมเลยอ่ะ
เป็นบลูเบอร์รี่เค้ก
โอ้ยน่ากินจุง
<laughs> เฮ้ยตลกอ่ะพี่เกณฑ์
มามาตัวต่อไปตัวต่อไป creeper
เฮ้ย creeper creeper ผ่าครึ่ง
โอ้โหอะไรเนี่ยราสเบอร์รี่เหรอ
<laughs> โหดู creeper ดีไม่น่าเลย
creeper มันจะหวานแหววเกินไปหน่อยนะ
อ๋อเป็นราสเบอร์รี่เป็นราสเบอร์รี่เค้ก
พี่คิดก็นึกว่าเป็นรสชาเขียวอะเนี่ย มามาต่อเลยต่อเลยคุณเต่า
เอ้ยมันน่าจะมีรสชาเขียวเนาะ
เนาะขาดไปได้ไงรสสำคัญเนี่ยเฮ้ยรสใหม่รสอะไรอ้อมโอ้โห
เอ้ยน้องเต่า รสอะไรก็ไม่รู้
<laughs> อุ้ยนี่ดุกดุยมา
เอ้ย
ขาดครึ่งเลย
แมงสาบง่ามรสเชอร์รี่แน่เลยอ่ะเชอร์รี่เค้ก
โอ้อันนี้ก็น่ากินเนาะ
มาแล้วเจ้าวัวกระทิงให้ดูดิให้เค้กรสอะไร
โอ้โหงานช้างเนี่ยอ้อมกินทีอิ่มทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยตัวเนี้ย
มาตัดเค้กกันหน่อยเร็ว
โอ้โหเบอเริ่มเลยอ่ะ
<laughs> โหดูสภาพมันดิ
<laughs> อ้าว
อ้าว
หงายเงือบเลยทีเดียว
ไหนดูดิ อ๋อ นี่เลย เค้กอันเดิมเลยอ่ะ ราสเบอร์รี่เค้ก
โอ้นี่นี่มา skeleton
skeleton ก็ผ่าครึ่งได้นะ เอา <laughs> ดูสภาพมันดิ
โอ้นี่ก็ราสเบอร์รี่เนาะ
น่าจะเป็นราสเบอร์รี่นี่แหละ เอ้ย ไม่ใช่ แบล็คเบอร์รี่เค้ก
โอ้ว้าวอันนี้อันใหม่เหรอน่ากินเหมือนกัน
อ๋อใช่ อันนี้อันใหม่นะ มี buff ด้วยแหละ
นี่แมงมุมไปแมงมุม
จะแมงมุมล่ะ ลองดิ
รถอยากย่ายชัวร์เลย
เฮ้ย เฮ้ย มีตั้งสาม layer ตัวเนี้ย
เฮ้ยนี่เลยนี่ซอมบี้ทะเล
ซอมบี้น้ำเฮ้ย rainbow อ๋อ
เอาว้าว เฮ้ยเดี๋ยวไม่เข้ากับหน้าเลยเนี่ย
หน้าตาแบบนี้ได้ rainbow เนี่ย
<laughs> ซะงั้นน่ะน่ากินเกินไปนะเราเนี่ย
ใช่
แล้วก็นี่เลย Wither skeleton
ไหนลองดิ อ๋อ rainbow ด้วยแหละ
rainbow เหมือนกัน <laughs> อ๋อไม่น่าเป็น
ตัวดำเมี่ยมเลยนะ
rainbow เลยนะ
มันน่าจะเป็นเค้กรส charcoal ปะ
เนาะพี่คิงก็ว่างั้นนะแล้วนี่คุณหมึก
<laughs> แล้วปลาหมึกล่ะ
นี่เลยคุณหมึกเป็นไงมั่ง
อ๋อหลาย layer เนี่ย
อุ้ยอันไหนอะอ้อม
lemon cream cake
โอ้อันนี้ก็น่ากินนะอุ้ยหิว
หน้าตาอย่างนี้เนี่ยนะ ให้เลมอน
พ่อค้าพ่อค้า
ลองพ่อค้าดูดิ ลองผ่าครึ่งมานะ โอ้ย
โอ้โห <laughs> ขาดครึ่งตัวเลยอ้อม
ยาวมากเลยขอบอก
น่ากลัวเนี่ย
เอ่อน่าจะได้เป็นสตรอเบอรี่นะ
มาต่อไปแม่มดมาเลย
เอ้ยแม่มดก็ rainbow เหรอ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ ไม่น่ารถเรนโบว์เลยนะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน หน้าตาไม่น่า rainbow เลยอ่ะ
มาแล้ว shulker box
เฮ้ย shulker box มันจะตัดได้เปล่าอ่ะ
โอ้ยหน้าตาเหมือนเค้กวันเกิดเลยอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเขาแข็งเลยนะอ้อมตัดไหวปะเนี่ย
อ๋อไม่แน่ใจ เอ้ยลืมเปลี่ยนดาบอ่ะ
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
มันต้องเปลี่ยนดาบเป็นดาบ Nether
โอ้โหนี่มันเค้กวันเกิดชัดๆเลย
อันนี้ก็ยังผ่าได้อยู่เนี่ย ไม่คิดว่ามันจะผ่าได้ อ๋อเป็นสตรอเบอรี่เหรอ
นั่นเนี่ยปลาดุกดุยไปนี่เลยโจทย์ของเรา
ไอ
จะปลาการเดียน
ไอ ไอตัวนี้มัน Elder Guardian
เอาเลยเอาเลยลองกินนี่รสชาติเป็นยังไงนะ
โอ้ย
โอ้โหอะไรเนี่ย
ผ่ามาครึ่งตัว
น่ากลัวอ้อมอย่างกับสนองมันเนี่ย <laughs> สยองเกล้า
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เคนอะไรเค้กก็ดีแล้วราสเบอร์รี่เค้ก
มันสิบแปดบวกขึ้นทุกทีเนี่ยตอนนี้ <laughs> มามาอย่าเพิ่งหยุด
Spider
ใช่แล้ว
เจ้า spider ผ่าครึ่งได้ปะโอ้ย
เอ้ยเอาแดงเลย
เอ้ยผ่าครึ่งได้พี่เคน
<laughs> โอ้ยนี่มันไอติมชัดๆเลยเนี่ยเอาไม่ drop เฉยเลย
เหมือนไอติมเลยเนาะ
มาแล้วก็นี่ slime block
อ๋อมาแล้ว cherry cake แน่เลย
แล้วก็นี่ magma cube
ให้ดูดิโอ้ยเอ้ยดูท่ามันผ่าครึ่งดิ
น่ารักเนาะน่าสงสารจังเลยโดนเรากินเนี่ยแล้วก็ zombie pig มาแล้ว
zombie pig ไม่ลอยอย่างนี้ต้องดูโอ้ยโอ้ยดับค้างเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ยน่ากินทุกรสเลยเนาะ
อ๋อน่าจะอิ่มแล้วเนี่ย
มาเลยมาเลย
เจ้าเบลดแท่งไฟ
ดูดิคราวนี้เป็นตัวอะไรอ่ะรสมะนาวอ่ะ
โอ้ย ขายังอยู่เลย
อาจีราสเบอร์รี่เหรอ
น่ารักเบอร์รี่แหละ
ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย
เฮ้ย hoglin hoglin
มาเลยจะพิกกิน อ่า
เออ hoglin rainbow เหรอ
รส rainbow วู้สุดยอด
มันจะ rainbow ได้ไงเนี่ย
มาแล้ว
เฮ้ เอ้ยพี่เคน อันนี้ทายนี้มันจะได้รสอะไรอ่ะ
เฮ้ย rainbow เหมือนกัน
rainbow หน้าตาอย่างนี้ให้ rainbow อ่ะเอ้ย
<laughs> มาได้เวลาพิกกิ้นแล้วดูซิรสอะไรอ่ะ
พี่กิน เหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะ
เนาะอู้มีราสเบอร์รี่อยู่ข้างในด้วย
มันน่าจะเป็นเชอร์รี่ปะเชอร์รี่เค้กอ่ะ
แล้วก็ต่อไปนี่อีวอเกอร์
Evoker ไหนดูดิเดี๋ยว drop แล้ว
อุ้ยมี honey ด้วยเหรอ
ไหนดูดิ มันได้รสอะไรเปล่าอ่ะ
คาราเมลใช่ไหมอันเนี้ย
น่าจะคาราเมลอ่ะใช่คาราเมลพี่เคนเหมือนของลามะเลย้อ่ะ
โอ สุดยอดอ้อมไม่รู้จะกินอันไหนก่อนเลยนะเนี่ย
เขาบอกว่าบัฟทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> เห็นแล้วหิวเลย
แล้วก็ต่อไปค่ะ ไปดูในน้ำกันบ้างดีกว่าเนาะ เราสามารถจะผ่าปลาได้ค่ะ นี่เลย เริ่มจากปลาแซลมอนกันเลยนะ
อาจีมันไม่ออกมาเป็นซาซิมิแซลมอนเหรออ้อม
โอ้ยดูดิมันแบ่งครึ่งแบบตัวแบนตะแต่เลยอ่ะ
<laughs>
เอ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนโอ้เค้กน่ากินทั้งนั้นเลย
แล้วปลาคอสผ่าได้ป่ะ
ปลาคอสเหรอ ผ่าได้ดิ ผ่าได้ทุกปลานั่นแหละ
โอ้นี่มันมือเชฟอาหารญี่ปุ่นนะชัดเลย
โอ้ย ดู ดูดิพี่เคนมันแบนมากเลยอ่ะ มันแบนมากเลย
<laughs>
เอ้ยปลาโลมาล่ะ นี่ไงเค้กปลาโลมาที่เราอยากกิน
อ้าน้องสัตว์น้องลงมาอย่าไปกินเขาเลย
เฮ้ย เหมือนแบล็คเบอร์รี่เลยอ่ะอ๋อผ่าครึ่งได้ถ้างั้นต้องไปโลกมังกรดูแล้ว ว่ามังกรเนี่ยผ่าเค้กได้หรือเปล่า
อ่า มังกรน่ะเหรอมันจะผ่าได้เหรออ้อมตัวมันใหญ่นะ
อยากกินเค้กมังกรน่ะ มันต้องลอง ของมันต้องลอง
โอ้โหไปเลยชเวฟมาแล้ว
แบบว่าของมันต้องมีนะ
อ่ะเอนเดอร์แมนสวัสดีครับ
<laughs>
ไหนมังกรอยู่ไหนพี่เคนมาแล้ว
ก่อนอื่นต้องทำลายคริสตัลก่อนพี่เคน
ได้เลยลุยเลยโอ้ยอะไรจะชิลขนาดนี้เนี่ย
อันนี้เป็นแบบว่าโหมดครีเอทีฟเนาะ
<laughs> อย่างชิลอ่ะ
เราอยากรู้ว่ามังกรเนี่ยมัน drop เค้กหรือเปล่านะ
ไหนลองดูนี้จะกินได้ป่ะกินได้ป่ะ
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
นี่เลยเปิดพิสดาร
เออฮอนี่คือการผ่าครึ่งเค้กมังกร
โอ้โห ดูดิ <laughs> รสอะไรเนี่ย
มันก็คือเค้ก Ender Dragon
สุดยอดมันเกิดใครแล้วเนี่ย
มาพร้อมเวล อ๋อนี่ขาดครึ่งตัวเลยอ่ะ
โอ้ใส่กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย
<laughs> เออมันน่ารักดีเนาะ
ว้าวสุดยอด
โอเคเป็นราสเบอร์รี่เค้กนะคะ
โอ้ยสุดยอดขอกินด้วยนะ
เอาเลยพี่เคนยกให้ทั้งปอนเลย
<laughs> น้ำหนักขึ้นแน่อย่างนี้
ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เล่น Minecraft แต่ว่า mob ทุกตัวกลายเป็นขนมเค้กกินได้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดใครชอบ mod แปลกๆอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยทำเกม Minecraft ต่อไปด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย